ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาในพื้นที่ระดับตำบล นะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านนะครับ เป็นขั้นตอนที่ 5 เรื่องของการให้ความเห็นชอบและการรับรองแผนนะครับ ในข้อ 5.1 เนี่ย เมื่อคณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนเนี่ยจัดทำแผน ตามรูปแบบที่กำหนดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านจัดให้มีการลงมติเพื่อรับรองแผนพัฒนาหมู่บ้าน จากประชาชนผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ซึ่ง ผู้ที่สามารถจะลงมติได้นั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการเลือกผู้ใหญ่บ้านตามที่ได้กล่าวมาแล้วในช่วงต้นนะครับ โดยใช้หลัก1สิทธิ์1เสียงและให้ถือหลัก เสียงข้างมากนะครับ ในกรณีที่มีการลงมติรับรองแผนพัฒนาหมู่บ้านแล้วมีคะแนนเสียงรับรองเนี่ยไม่ถึง50%ของผู้เข้าร่วมประชุมประชาคม ให้คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านตามที่ประชุมประชาคมเสนอนะครับถ้าคะแนนไม่ถึง50%แล้วก็ให้กำหนดวันประชุมประชาคมอีกครั้งหนึ่งภายใน7วัน และหากมีการลงมติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมีคะแนนเสียงรับรองไม่ถึง50%ก็ให้ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านมีอำนาจชี้ขาดในการลงนามรับรองแผนพัฒนาหมู่บ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงมติครั้งแรกไม่ถึง50%ครั้งที่2ก็ยังไม่ถึงอีก ก็เป็นอำนาจของประธานคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ที่จะชี้ขาดในการลงนามรับรองแผนหมู่บ้าน ข้อ 5.2 เนี่ย ให้คณะกรรมการหมู่บ้านจัดทำสรุปการประชุมประชาคมหมู่บ้าน ข้อเสนอแนะต่างๆในที่ประชุม รวมถึงหลักฐานในการร่วมประชุมอื่นๆอาทิเช่นภาพถ่ายลายมือชื่อผู้เข้าร่วมประชุมเป็นต้น พร้อมกับติดประกาศสรุป ผลการประชุมประชาคมหมู่บ้านเนี่ยให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบ และจัดส่งให้กับที่ทำการปกครองอำเภอต่อไป นะครับนี่คือในขั้นตอนที่ 5 การให้ความเห็นชอบและการรับรองแผนนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 6 การประสานและการใช้แผน ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศใช้ระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผน และประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและระดับตำบล พุทธศักราช 2562 ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานรับผิดชอบ ในแผนพัฒนาแต่ละระดับอย่างชัดเจนนะครับมีหน่วยงานรับผิดชอบชัดเจน โดยได้กำหนดให้คณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านนะครับ โดยเมื่อมีการจัดทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคณะกรรมการหมู่บ้านจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ 6.1 คณะกรรมการหมู่บ้านจะต้องประสานแผนพัฒนาหมู่บ้านให้กับกบต.เพื่อจัดทำแผนพัฒนาตำบลภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เมื่อเสร็จแล้วนะครับ และหมู่บ้านก็อาจจะส่งแผนให้กับหน่วยงานอื่นที่เห็นสมควรต่อไปนะครับเช่นภาคเอกชนในพื้นที่สถานศึกษาและส่วนราชการอื่นๆเป็นต้นนะครับ 6.2 คณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.เนี่ยร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านดำเนินการตามโครงการกิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้เอง และหรือโครงการกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานภายนอกร่วมดำเนินการ แล้วรวบรวมผลการดำเนินการไว้เป็นข้อมูลของผลงาน ของกม.และผลงานของหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นโครงการที่เราดำเนินการเองหรือร่วมกับหน่วยงานอื่นเนี่ยก็สามารถเริ่มดำเนินการได้นะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 7 การตรวจสอบและการติดตามผล 7.1 คณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.เนี่ย ติดตามผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน ในส่วนที่หมู่บ้านดำเนินการเอง ทั้งที่ใช้งบประมาณและไม่ใช้งบประมาณ ในด้านความร่วมมือของประชาชนและภาคส่วนต่างๆในหมู่บ้าน ความคืบหน้าของการดำเนินการตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมดังกล่าว 7.2 คณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยติดตามผลการประสานเชื่อมโยงแผน กับหน่วยงานองค์กรที่ได้จัดส่งแผนพัฒนาหมู่บ้าน ให้ว่ากิจกรรมโครงการดังกล่าวเนี่ยได้รับการตอบสนองหรือไม่อย่างไร รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมที่หน่วยงานภายนอกเนี่ยเข้ามาดำเนินการในหมู่บ้านว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่7นะฮะในเรื่องการตรวจสอบและติดตามผล ต่อมาในขั้นตอนที่ 8 การทบทวนและการปรับปรุงแผน 8.1 คณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.เนี่ยสรุปผลการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน หลังจากที่ดำเนินการเสร็จแล้วในรอบปีนะครับ 8.2 คณะกรรมการหมู่บ้านจัดทำร่างปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตามข้อมูลที่ได้จากการสรุปผลการดำเนินการ ของแผนพัฒนาหมู่บ้านปีก่อนหน้า ในประเด็นของความสำเร็จปัญหาอุปสรรค พร้อมเสนอแนวทางแก้ไข ทั้งนี้เนี่ยหมู่บ้านอาจจะเพิ่มเติมข้อมูลอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านประจำปี ต่อไปนะครับได้ตามสมควร นะครับ โดยใช้แนวทางตามกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน 8.3 คณะกรรมการหมู่บ้านนำร่างแผนพัฒนาหมู่บ้านที่ผ่านการทบทวนแล้วเนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนนะครับ และก็ลงมติรับรองแผนพัฒนาหมู่บ้านของปีถัดไปนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติรองรับการดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำและประสานแผนพัฒนา พื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล พุทธศักราช 2562 ฉบับปรับปรุงประจำปีงบประมาณ 2565 ของแผนพัฒนาหมู่บ้านนะครับสำหรับเชื่อมโยงและรับการสนับสนุนงบประมาณในปีพุทธศักราช 2567 นะครับ เป็นเอกสาร ในหนังสือกรมการปกครองด่วนที่สุดที่มท 03 10.3/ว809 ลงวันที่ 11 มกราคม 2565 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิทินที่เขากำหนดเอาไว้ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปฏิทินที่กำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับในเรื่องของกระบวนการจัดทำเนี่ย สำหรับแผนชุมชนและแผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกรรมการหมู่บ้านนะครับ จะต้องจัดทำให้แล้วเสร็จในระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี 2565 แผนพัฒนาท้องถิ่นระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2565 แผนชุมชนระดับตำบลระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2565 แผนพัฒนาอำเภอระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2565 แผนพัฒนาจังหวัดระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน 2565 นะครับ นี่เป็นปฏิทิน ในการจัดทำแผนพัฒนา ในแต่ละระดับนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและระดับตำบลประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ